อืมอืมคิมิโนโตะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีพี่อั๋นทำไมพี่อั๋นเข้ามาดูไวจังอะ ทุกคน อยากรู้ไหมว่า พี่อั๋นอยู่ไหน เราชวนเขามา เข้าไลฟ์ว่า ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ทุกคนได้ยินไหมฮะ เพราะว่าผมใส่ ผมใส่ หูฟังเผื่อ มันไม่ได้ยิน สวัสดีพี่ตู้เซฟ สวัสดีครับ คือได้ยินเราไหมเนี่ย ได้ยินเราปะ อันนี้คือได้ยินเราไหมเอ่ย มันเน็ตมันช้าหรือไงวะ อ่าสวัสดีคุณส้ม เน็ตมันช้าหรือไงวะเนี่ย อ่ะลองเปลี่ยน ลองเปลี่ยนใหม่เป็นแบบเน็ต ห้าจี แล้ว สวัสดีครับพี่โก้ สวัสดีพี่โก้ด้วย สวัสดีจ้า สวัสดีครับ อันยอง เปล่าที่จะมาไลฟ์เนี่ยก็คือ จะมาไลฟ์ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่อวยพรให้ผมในวันเกิดวันนี้นะครับ ก็คือเขาก็มีทั้งคนที่แบบอวยพรมาเยอะมาก แล้วแบบเราเราไม่ได้ตอบหมด เพราะว่าวันนี้เราก็ทำอะไรหลายอย่างมากนะครับ ก็เลยว่าจะแบบมาไลฟ์ขอบคุณทุกคนแบบเป็นโดยรวมเลยนะครับ ส่วนใครที่เป็นแบบอ่าคนรู้จักเนี้ยเดี๋ยวผมจะ เอ่อทัก ไปขอบคุณอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆด้วยนะครับ วันเกิดปีนี้ก็เป็น เป็นเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมานะครับ เช่นเคยนะครับ ก็คือ ไม่ได้จัดอะไรยิ่งใหญ่นะครับ ก็ แบบไม่ไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรนะ มันไม่ มันไม่ได้มีอีเวนต์หรือว่าเป็น งานมีตอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ชินแล้ว คือ ความตลกของเราตอนที่เราเอ่อเป็นวันเกิดอย่างนี้ใช่ป่ะ แฟนคลับอ่ะ แล้วเขาจะจัดแบบแฟนมีตหรือว่าอะไรให้ใช่ป่ะ ก็ ครั้งแรกที่เขาจะจัด ก็โควิด ครั้งที่สองก็โควิด มาถึงครั้งนี้ก็ยังเป็นโควิดเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ขอบคุณจริงๆครับที่ทำให้ก็วันนี้ไปเก็บโปรเจกต์หลายที่มาก แล้วก็รู้สึกว่า คือจริงๆเราเห็นหลายที่นะ คือคนแบบแฟนคลับทุกคนที่น่ารักที่แบบเขาจัดแกลเลอรี่อะไรต่างๆที่ที่เอ่อจัดนู่นจัดนี่มาให้เราอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบนั่งเราไปนั่งดูจริงๆนะ คือแบบบางที่เราอาจจะไม่ได้ไปในพื้นที่ที่มันเป็นแบบสถานที่จริง แต่เราก็เห็นหมดนั่นแหละนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ แล้วก็ปีนี้นะครับ จริง ๆ แล้วอ่ะ คือ ทุกๆปีอ่ะเราไม่เคยมีของขวัญให้ แล้วปีเนี้ยเราที่ผ่านมาเมื่อวานใช่ปะอ่าที่ทุกคนจะได้เห็นว่าผม cover เพลงใช่ไหมครับ เพลง You ของ Lenny คือจริง ๆ แล้วอ่ะตอนแรกอ่ะ ไอไอโปรเจกต์เนี้ยมันคิดขึ้นมาคือผมอ่ะคิดขึ้นมาก็คือ คือตอนแรกอ่ะผมไม่รู้ว่า อยากจะเอาอะไรมามอบให้หรือว่าแบบ มันเป็นวันเกิดเราทั้งทีแบบเขาก็จัดอะไรยิ่งใหญ่ให้เราอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเราจะเอาอะไรให้เขาดี แล้วด้วยความที่ว่าผมอะอยาก cover เพลงอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่ก็ก็มีปัญหาตรงที่ว่าผมอะเล่นดนตรีไม่ได้ ผมเป็นคนที่ชอบดนตรีมากแต่ผมเล่นดนตรีไม่ค่อยเป็น แล้วทีเนี้ยตอนแรกผมก็รู้สึกว่าอยากจะไปจ้าง อยากจะไปจ้างเอ่อพวกอ่าคนที่เขาทำ beat เพลงเป็นนะครับ แต่ว่า คือพอเรารู้สึกว่าไปจ้างปั๊บเราก็แบบเฮ้ยแต่ไปจ้างมันก็จะดูแบบ basic เกินไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะดูแบบมันไม่มีความหมายอะไร ถ้าเราแบบแค่มาร้องให้ให้แฟนคลับฟัง ผมก็เลยนั่งคิดดูแล้วผมก็แบบรู้สึกว่า รู้สึกว่าผมอ่ะเป็นคนที่เคยชอบฟังเพลงเปียโนฟังเสียงเปียโน ฟังเสียงอะไรที่มันเป็นคีย์บอร์ด ตอนนอนช่วงหนึ่งครับ ก็เลยแบบโอเค งั้นเราจะ cover เพลงเพลงหนึ่งที่เป็นแบบเวอร์ชันเปียโนอะไรแล้วกัน แต่ว่า ตอนแรกก็คิดไม่ออกแหละว่า คิดไม่ออกว่าจะเอาแบบจะให้ใครเล่นให้ดีวะ แล้วผมก็เลยรู้สึกว่างั้น คือตอนแรกอยากให้พี่วอเล่นให้ แต่ว่าด้วยความที่ว่าพี่วอช่วงนี้ก็งานเยอะ คือทุกคนงานเยอะหมดเลยนะครับ ก็เลยแบบไม่รู้ว่าพี่เขาจะว่างหรือเปล่า ก็ก็คุยกับพี่วอไว้ตั้งนานแล้วก่อนที่จะก่อนที่จะอัดเพลงก่อนที่จะ จะถึงเดือนเกิดผมอะผมคุยกับพี่วอไว้ประมาณเดือนเดือนเดือนที่แล้ว สิ้นเดือนมกราอะไรเงี้ย บอกว่าพี่มาเล่นให้หน่อยนะ เพราะว่าผมอะอยากแบบให้พี่เล่นอ่าเสียงเปียโนให้ด้วย แล้วผมก็เลยคิดว่าผมก็เลยคิดแบบประมาณว่า คือพี่พี่พี่วอก็ไม่รู้แหละว่าเฮ้ยแล้วกูจะกูจะเล่นให้มึงยังไง เพราะว่าพี่วอก็เล่นเป็น แต่ว่าก็ไม่รู้คอร์ดไม่รู้อะไรเลยนะครับ แต่ว่าผมก็แบบพยายามหาเมโลดี้ ที่อยากร้องแล้วแบบเหมือนก็คุยกันเรื่องเพลงนั่นแหละอัดเมโลดี้ประมาณนี้นะพี่ผมก็แบบทำตัวอย่างไปให้พี่เขาฟัง แล้วความตลกมาอยู่ที่ว่าตอนแรกกับพี่วอก็เล่นไม่เป็น คือพี่วอเล่นเพลงนี้ไม่ได้นะทุกคน พี่วอไม่รู้ว่าคอร์ดอ่ะมันคืออะไร ผมก็เลยต้อง อ่ะผมขอขอบคุณนะครับ อ่ะพี่อ่าพี่เติร์ดนะครับพี่เติร์ดทิลลี่เบิร์ดแล้วก็อ่าคนที่พี่เติร์ดฝากอ่าฝากโปรเจกต์นี้ให้ช่วยด้วยนะครับ ก็ขอบคุณจริง ๆ นะครับ เพราะว่าตอนแรกอะพี่วอเล่นคีย์บอร์ดอ่าเปียโนเพลงนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีคอร์ด ผมก็หาในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ไม่มีนะครับ ก็เลยต้องทักพี่เติร์ดไป นะครับ ช่วงหนึ่งผมคุยกับพี่เติร์ดพอดี ว่าคุยกันเรื่องเพลงนี่แหละ ก็เลยแบบโอเค ถ้าพี่แบบพี่เติร์ดเป็นเจ้าพ่อแห่งการสุดยอดเกี่ยวกับเพลงครับผมก็เลยถามพี่เติร์ดเพราะว่าก่อนหน้านั้น ก่อนหน้านั้นผมก็คุยเนื้อเพลงเรื่องพี่เติร์ดอ่าเนื้อเพลงผมนี่แหละที่ให้พี่เติร์ดคิดช่วยนะครับ ก็ทักพี่ทักไปหาพี่เติร์ดว่าพี่เติร์ดพี่ไอไอคอร์ดไอคอร์ดเปียโนของเพลงเนี้ย มันคืออะไรช่วย ช่วยให้พี่บิลลี่อ่าหาหน่อยให้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วเขียนคอร์ดบนไหมผมหน่อยเพราะว่าผมอยาก cover เพลงให้แฟนคลับในวันเกิดพี่เติร์ดก็บอกว่าโอเคได้ก็เลยแบบอ่ะ ให้พี่เติร์ดช่วยนะครับก็ขอบคุณพี่เติร์ดอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ ฝั่งของเพื่อนพี่เติร์ดด้วยหรือคนที่พี่เติร์ดให้ช่วยนะครับก็ขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็ พอได้ beat มาปั๊บก็นั่นแหละก็เลยเริ่มมานั่งคำมานั่งร้องมานั่งอะไรผมจะผมจะบอกว่าความตลกมันอยู่ตรงที่ว่าไอ้เพลงเนี้ยมันอัดมันอัดยากนิดนึงเพราะว่า วันที่อัดดนตรีกับวันที่ที่ร้องเพลงอ่ะมันคือวันเดียวกันคือต่อก้นกันเลยจริงๆแล้วเวลาเราเราจะร้องเพลงหรือเราจะทำเพลงอะไรสักอย่างนะครับเวลาเราจะมีเพลงสักเพลงหนึ่งเนี่ยคือเขาจะมีดนตรีขึ้นมาก่อนแล้วก็มีเนื้อร้องแล้วค่อยเอามาอัดคือแบบเหมือนกับว่าเขาก็จะพยายาม พยายาม หาคีย์หาเมโลดี้หาการร้องที่มันลงตัวที่สุดมาแต่ทุกสีไอ้ทุกสีอะไรหรอเราไปอ่านคอมเมนต์ทำไมเนี่ยพออ่านคอมเมนต์ปั๊บพูดเลยแล้วพอพี่วออัดเสร็จปั๊บผมก็ต้องมานั่งฟังพี่วอเอ่อเปียโนที่พี่วอเล่นแล้วก็มาร้องสดมันเป็นเหมือนการการเล่นสดนั่นแหละมันเหมือนเป็นเหมือนดนตรีสดเลยแต่แค่ เปียโนจะเล่นไปก่อนนักร้องแค่นั้นเองนะครับก็เลยออกมาเป็นเพลงนี้ผมอัดไปประมาณวันที่เท่าไหร่นะผมอัดวันที่เจ็ดป่ะ แล้วก็เพิ่งเสร็จก่อนเพิ่งเสร็จก่อนหน้าที่จะปล่อยประมาณสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงนั่นแหละครับก็คือวันนั้นคือทั้งทำงานทั้งมานั่งฟังเพลงอีกผมก็ต้องมานั่งบอกบอกพี่อ่าคนที่เขาเป็น อ่าคนมิกให้นะครับว่าพี่ผมอยากได้ประมาณนี้อะไรอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบนั่งวันนั้นคือแบบทั้งนั่งใส่หูฟังทั้งนั่งทำงานนู่นนี่นั่นทำไปหมดเลย ก็ขอบคุณจริงๆนะครับที่ฟังเพลงที่ผม cover แล้วรู้สึกว่าชอบนะครับก็ถ้าสมมติว่าใครฟังชอบฟังอีกก็สามารถไป ไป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 ฟังใหม่ได้นะครับ ก็ขอบคุณจริงๆแล้วก็เมื่อกี้เพิ่งกลับมาจากการกินข้าวกันนะครับเพราะว่า เลิกงานกันดึกนะครับ ก็มี เหตุผิดพลาดนิดหน่อยนะครับเลยต้องทำให้ทุกคนต่างแยกย้ายนะครับก็ขอบคุณจริงๆนะครับที่ทำให้วันเกิดผมอีกวันหนึ่งเนี่ยเป็นวันที่ทำให้ผมมีความสุขนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ก็จริงๆแล้วแค่แบบอยากออกออกเอ่อไลฟ์ ไลฟ์เพื่อขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ จริงๆก็อยากคุยด้วยนานกว่านี้นะครับแต่ว่าจริงๆผมยังไม่ได้อาบน้ำเลยก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วก็น่าจะพักผ่อนครับเพราะว่าช่วงนี้พักผ่อนน้อยมากนะครับก็คือมีเวลานอนน้อยนะครับทำงานเหมือนเหมือนเหมือนคนติดหนี้ร้อยล้านพันล้านนะครับ ก็ อย่างที่แก๊งพวกผมนะครับ เคยพูดกันเสมอนะครับ ใครเขานอนกันนอนที่เดียวคือ ในโรงมันคือความหมายว่าทำงานไปให้สุดแล้วอย่าหยุดพักนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนที่อ่า Happy Birthday มาเลย นะครับ เรายังไม่ได้นั่งดูเลยว่ามีใครบ้าง ขอบคุณจริงๆนะ แป๊บนึงนะ ผมขอดูนี้ก่อน มีใครพิมพ์อะไรมานะ ก็น่าจะอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะไปนอนเลยครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็มีงานเช้ามากเหมือนกันนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ทำหลายหลายงานมาก ไม่ได้ทำงาน คือแต่ก่อนอะเราทำแบบอย่างละงานวันละงานใช่ป่ะ เราก็คิดว่าเราเหนื่อยแล้ว แล้วแบบตอนนี้คือโอ้โห วันละสองวันละสามงานคือแบบ ทำงานเหมือนคนจนอะเข้าใจปะ <laughs> ทำงานเหมือนคนจนกันอะ ขอบคุณจริงๆครับ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวน่าจะ น่าจะไปอาบน้ำแล้วก็น่าจะนอนเลยครับ เพราะว่าพรุ่งนี้มีงานเช้ามาก ก็มี พรุ่งนี้อีก แล้วก็ ช่วงนี้ก็มีธุระเยอะครับ งานไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ แต่ธุระเยอะเต็มไปหมดเลย นะครับ ชีวิตของศิลปินตกงานนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ ให้กำลังใจให้คำขอบคุณหรือว่า หรือว่าคำอวยพรนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ Hello guys love you from Japan thank you thank you เมื่อกี้พี่กวางพิมพ์อะไรมาวะ เห็นแบบแบบ สามงานกำลังจะกลับมา บ้าปะใครมีสามงานในวันเดียว เขาไม่ใช่ซุปเขาไม่ใช่คนแล้ว ถ้าทำอย่างนั้นอะเขาคือซุปเปอร์แมนปะ เขาคือซุปเปอร์แมนปะทำวันละสามงานอะซุปเปอร์แมนอย่างเดียวทำได้ แต่พรุ่งนี้ผมก็น่าจะเป็นซุปเปอร์แมนจริงๆแหละ นะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ที่อวยพรมารอบสุดท้ายแล้ว ก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำพักผ่อน แล้วก็ ขอให้วันนี้เป็นวันที่มีความสุขอีกวันหนึ่งของทุกคนนะครับ ส่วนผมก็จะไปอาบน้ำนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับ จริงๆแล้วผมก็อยากร้องไห้มากเลย เพราะว่าผมง่วงทั้งวันเลยนะครับ อยากนอนมาก แต่ว่าพี่อั๋นก็พี่อั๋นก็บังคับผมนะครับ พี่อั๋นบังคับผมให้ผมขับรถ ทั้งทางนะครับ ทั้งวันด้วยนะครับ พี่อั๋นบังคับนะครับ เพราะว่าพี่อั๋นใส่ รองเท้าบูท แล้วก็พี่อั๋นบอกว่าใส่รองเท้าบูทแล้วพี่อั๋นก็ขับไม่ได้นะครับ พี่อั๋นก็เลยให้ผมขับนะครับ ผมก็เลยมาฟ้องทุกคนว่าพี่อั๋นใจร้ายนะครับ พี่อั๋นให้ผมขับรถทั้งวันนะครับ ซึ่งผมก็รู้สึกง่วงนอนมากนะครับ ผมก็เลยต้องเอาแบบ คือทั้งวันเนี่ย ผมเอาแบบยาดมยัดจมูกเวลาขับรถตลอดเวลาคือแบบ ห้ามหลับเด็ดขาดนะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วมันก็มันเราเราไม่ได้แบบเราไม่ได้แบบง่วงนอนขนาดนั้นอะแต่ว่า คือแต่ว่าเข้าใจไหมว่าของว่าคนมันแบบ ถ้าฉันนอนได้ฉันก็ขอนอนเถอะอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ เอาไว้เจอกันครั้งหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนจริงๆนะ เดี๋ยวเราไปอาบน้ำมาเนี่ย เออยังไม่ได้เก็บของในห้องเลยห้องรกมาก ไปละไปเก็บของแล้วช่วงนี้ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยได้มีเวลาเก็บห้องเลย ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆ ก็พอ